นี่ครับเจ้าเสียงใหญ่ บางทีจะขันหลิ่วหน้าสองคำนะครับ เป็นนกฝึกต่อนะครับ ยังไม่ติดเฉลยนะครับ เสียงแบบนี้เลยครับ ส่วนตัวนี้เป็นนกชำนะครับ อายุกรง1 เดือนนะครับ ตัวนี้ คารมสุดๆนะครับ เสียงดี แต่มีตำหนินะครับ ตัวนี้ เสียงดีคารมเด็ดผมก็เลยเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวมาเปิดแบ่งนกต่อกันก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ อาจารย์ที่รักและชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาเปิดแบ่ง นกต่อเกรดพรีเมียมนะครับ เกรด A ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวนะครับ ตัวบนก็จะเปิดแบ่งนะครับ ก็เดินมาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้แตกมดง่ามทุกเส้นนะครับ ลายสนับปีก ตัวบนนะครับ ตัวบนอ่างผมก็จะเปิดแบ่งนะครับ นกต่อเก๋าๆนะครับ คารมจัดจ้านลูกอ่อนลูกอ้อนดีนะครับ ตัวนี้ เวลานกป่าเข้ามานี่หัวปักธรณีเลยนะครับ ดูเอาครับดูเอา เก๋าไม่เก๋า ตัวนี้ผมเปิดแบ่งนะครับ ผมบอกราคาเลยนะครับ ค่ายผม ไม่กักราคานะครับ ตัวนี้5ใบเทานะครับ เวลานกป่าเข้า ไม่ใช่เสียงนี้นะครับ มีทั้งลูกออดลูกอ้อน ผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ เจ้าตัวนี้ ตัวนี้5ใบเทานะครับ กุกเดียว เจ้าปีกแตก ตัวที่2เจ้ายอดเพชรนะครับ วันนี้พาออกต่อนะครับ วันนี้ได้3แต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปแบ่งนกก่อน เป็นนก3กุกนะครับคูอ่าง นะครับ นกต่อเก๋าๆนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งมันครับ เจ้าตัวนี้ ตัวนี้จะปีกแตกนะครับ แตกมดง่ามทุกเส้นนกต่อใหญ่นะครับ ส่วนตัวนั้นนกฝึกต่อนะครับเป็นเหลียวหน้าสองคำ เสียงโต ตัวนี้ผมก็เปิดแบ่งนะครับเดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดูนะครับตัวนี้15แดงนะครับ เสียงนี้เลยครับเสียงนี้เลย ส่วนเจ้ายอดเพชรนี่ก็ โชว์หน่อยลูก6เท้านะครับ เก๋าๆแบบนี้เลย วันนี้จะเปิดแบ่งทุกตัวนะครับในบ้านนะครับ ตัวนี้ก็5เทานะครับสนใจโทรมานะครับ เอาแบบชัดเจนนะครับผมไม่กักราคานะครับ เล่นได้ทุกตัวนะครับนกต่อที่บ้านผมนะครับถ้าผมบอกว่านกต่อนะครับ นกฝึกก็คือนกฝึกนกต่อก็คือนกต่อนะครับ แล้วมาดูอีกหนึ่งขุนพลนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดู เอาก่อนอื่นมาดูนกฝึกต่อก่อนนะครับที่ขันเสียง ใครชอบเสียงโตนะครับ15แดงนะครับไม่รวมส่ง ราคา พอฟัดพอเวียงนะครับ เอาตัวลงมาดูกันเลย ฟังเสียงก่อน เสียงโตพอไหมครับ15แดงนะครับด่วนๆ ทำไมมันเรียกเพราะจัง นี่ครับมา ฟังเอาครับฟังเอา รีบนะครับใครชอบแบบนี้รีบเลยนะครับ เดี๋ยวตัวลงมาดูกันก่อนมาดูเนื้อดูตัวกันนะครับลวดลาย เปิดแบ่งราคาเบาๆนะครับนกเสียงโตแบบนี้คารมจัดๆค่อนข้างหายากนะครับ ขายังสดอยู่นะครับยังขึ้นไม่เต็มที่นก นะครับ เป็นนกฝึกต่อนะครับเข้าพเนียดแล้ว3รอบนะครับ ชื่นชอบก็ทักมานะครับเสียงโตๆตามเกรดตามราคาครับ ตัวนี้อายุกง2 ปีนะครับ เดี๋ยวจดครูกับเจ้าตัวนี้ดู ครูบ้างไม่ครูบ้างนะครับ แต่เวลานกป่าเข้านี่ครูดีนะครับเจ้าตัวนี้ มาฟังเจ้าปีกแตกก่อนตัวนี้คารมจัดจ้านนะครับ ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับคารมดีจริงๆคารมเยอะจริงๆสังเกตดูที่ลายสนับปีกนะครับ หาว่าโม้ว่าคารมจัดจ้านนะครับ คารมดีจริงๆนะครับ ตัวนี้จดคูบ้างไม่คูบ้างนะครับแต่ โอ้ทั้งขันทั้งเรียกทั้งโยนนะครับถ้าอยู่ในพะเนียด เป็นนกจดไม่ค่อยคูแต่คูนะครับคูเสียงดีเลยเสียงโตเลย เจ้าปีกแตกนะครับ อย่างว่าครับจดคูกับนกต่อใหญ่ งดงามแทบทุกเส้นทั้งหลัง ราคาไม่ได้พูด อย่างเดียวครับดูจากผลงานนกก็ได้ครับ ตัวนี้15แดงนะครับ ไม่รวมทรง ตัวนี้5เทานะครับไม่รวมทรง ยอดเพชรนี่ไปเลย6เทา อีกหนึ่งต่อครับตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวตัวลงมาดูกันครับตัวนี้ พอก่อนพอก่อนปีกแตก เดี๋ยวตัวนี้เอามาดูตัวนี้กันครับ เป็นยังไง ตัวนี้ เป็นนกกุกเดียวคูอ่างนะครับ มีหนุนอ่างสับอ่างนะครับถ้า นะครับขึ้นพะเนียดนี่ไม่ต้องห่วงครับ อารมณ์สุดยอดนะครับตัวนี้ ตัวนี้เปิดที่4เทานะครับ หัวปักธรณีดีนะครับเจ้าตัวนี้ ทั้งสองตัวนะครับ เวลานกป่าเข้านี่ลงปีกกิ๊บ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  นี่ครับเสียงโตครับ แหวนขึ้นคูเลยครับ คูใส่กับเจ้าอกล่องนะครับ อกล่องตัวนี้ผมก็เปิด15แดงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอาตัวลงมาดูกันครับ นี่เสียงโตไหมครับเสียงโตพอไหม เสียงคูไหม ตัวนี้เป็นนกอกล่องนะครับคอเป็นร่องเดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ครับดู แต่ตัวนั้นไม่ใช่นกฝึกนะครับ ยังไม่ได้ฝึกต่อ นี่นะครับตกใจกล้องนะครับ จริงๆครูขันดี ส่วนตอนนั้นเจ้าปืนกลนะครับเข้าคู่อยู่กำลัง <laughs> ไล่คุมตัวเมียอยู่ ไม่ต้องสนใจเขาครับเจ้าปืนกล นี่นะครับเดี๋ยวเอามาดูตัวครับ มาดูตัวเจ้า ยอดเพชรนะครับ เจ้าอ่างนี่เก็บไปก่อนตัวนี้สี่ใบเทานะครับ นกต่อนะครับนกต่อ บอกว่านกต่อก็คือนกต่อครับไม่ได้หลอกลวงกันครับ นกฝึกก็คือนกฝึก นี่นกต่อใหญ่นะครับ นี่นะครับนิ่งๆแบบนี้เลย เจ้ายอดเพชรนี่ไม่ต้องจดครูให้เสียเวลานะครับตัวนี้นกต่อเกรดพรีเมียมนะครับ วันนี้ จัดมา3แต้มนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับวันนี้ เจ้ายอดเพชร เล่นได้ทั้งวันนะครับต้นไม้ สายไฟได้หมดนะครับ ถ้าลมไม่ต้องห่วง เป็นนกต่อหางสั้นนะครับนกหางด้วน <laughs> เอากรรไกรหนีบจนหางด้วนเลย ตัวนี้6ใบเทานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเจ้าอกล่องนะครับ เจ้าอ่างครับเจ้าอ่าง เจอเจ้าอกล่องไม่ได้เลย อกล่องจะคูครับอกล่องจะคู อกล่องก็คูครับ นกมงคลอกล่องนะครับ ไม่กลัวครับเจ้าอกล่องไม่กลัวครับ แต่กลัวกล้องนะครับตกใจกล้อง ยังไม่เก๋าเท่าไม่เหมือนนกต่อนะครับ ทำท่าจะเอาดีอยู่นะครับ เอาครับครูก็ได้ฟังเสียงแล้วครับเดี๋ยวจะให้ดูอกล่องนะครับเจ้าอกล่องนี้15แดงนะครับ เป็นนกมงคลนะครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเองก็ไม่ออกมาให้ดูเลย นี่นะครับคอเป็นร่องเลยครับเดี๋ยว มาทางนี้ลูกมา ร่องไม่ชัดนะครับถ้านี่ครับโอ้ยมันไม่หันให้ดูเลย นะครับนี่ หันนี้อีก กลัวครับกลัว นี่นะครับอกเป็นร่องนะครับนี่ จริงๆแหวกเยอะกว่านี้นะครับ นี่บางจังหวะที่เขาตกใจคนเฉยๆนะครับนี่ อกร่องแหวกลึกเลยนะครับ15แดงนะครับเจ้าอกร่อง ส่วนตัวนี้เจ้าอ่างนะครับ เทียนสอ ดำปึ๊ด อันนี้สี่ใบเทานะครับ ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวดูอีกครับมีอีกเยอะ ดูกันยาวๆครับ ผมก็เรียงลำดับไม่ถูกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยๆถ้าใครสนใจ นะครับ ตัวนั้นเจ้าเมืองการนะ เข้าพเนียด3รอบนะครับ ขันทุกไม้นะครับ แต่เป็นนกฝึกอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บเจ้าอกล่องกับเจ้าอ่างกันครับมาดูเจ้าเมืองการครับ นกฝึกต่อนะครับ บางครั้งก็มีอ่างสองนะครับบางครั้งก็ไม่มีอ่าง อายุกง4 ปีนะครับตัวนี้ กำลังสดเลยครับกำลังขึ้นเลยเนี่ยขนเลี่ยมมันเงาเลย นี่นะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้ นะครับ17แดงนะครับเจ้ามังการ นกอายุกงดีๆครับ4 ปี เข้าพเนียดก็ร้องก็ขัน นะครับเสียงจะอ่าง เรียกจัดๆเดี๋ยว เอาตัว อื่นมาจดครูดีกว่าครับเพราะว่าตัวนี้เป็นนกใหม่ เอาไว้ก่อน นะครับผมจะเปิดแบ่งนก ที่ นะครับ เป็นต่อนะครับนกฝึกต่อทั้งนั้นนะครับ ผ่านไปกับชุดที่ ราคาค่อนข้าง สูงนิดนึงครับ มาดูชุดพอฟัดพอเวียงครับ ตัวนี้เป็นนกที่ผมต่อได้มานะครับ เป็นนกเสียงเล็ก ต่อได้จากป่านะครับไม่รู้ว่าใครปล่อยมานะครับ มีหน้าปะแป้งนะครับตรงตูดนี่ขาว นะครับเป็นลูกผสมที่เขาปล่อยมาแล้วครับตัวนี้ เสียงเล็ก อ๋อคารมนะครับเรียกครูเรียกครูเลยเจ้าตัวนี้ อายุกง2 เดือนนะครับนี่ ขนเริ่มมันเงาแล้ว ตอนแรกมาดิ้นโอ้โหดิ้นจังเลยเอาไปเอามานิ่งแล้วครับนี่ ตาแดงแป๊ดนะครับตาแดง ลายเป็น มีขาวเล็กน้อยนะครับนี่ตามเห็นเลยทำเป็นนกต่อได้นะครับแบบนี้ รับประกันเป็นต่อแน่นอนเจ้าตัวนี้ ตัวนี้5ใบแดงนะครับเจ้าหน้าด่างนะครับใครสนใจ ผมไม่ได้เพาะนกนะครับ นี่ต่อได้กับมือนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับกุกแกม2เสียงเล็ก อายุกง1 ปีนะครับ พร้อมนะครับพร้อมฝึกนะครับ ตัวนี้เอาไป ชำอีกนิดนึงก็ฝึกต่อได้เลยนะครับตัวนี้ ของถูกก็มีนะครับตัวนี้5ใบแดงเช่นกันครับ กับเจ้าหน้าด่างนะครับนี่ ใครชื่นชอบนะครับหน้าป่าแป้งนะครับ ต่อได้จากป่านะครับนี่ ไม่ได้ไปซื้อมาจากที่ไหนนะครับต่อได้เอง สำเนียงป่านะครับเสียงเล็ก หองๆดังๆเลยครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้ แต่เป็นกุกแกม2นะครับคูหนุนดีเจ้าตัวนี้ ดูลวดลายกันชัดๆหน่อย ถ้าใครสนใจ นี่ครับแบ่งออกพอได้ค่าอาหาร นี่นะครับนิ่งนะครับเจ้าหน้าด่างเนี่ย ตัวนี้ก็นิ่งนะครับความนิ่งใช้ได้นะครับอายุกงได้แล้ว นะครับรออย่างเดียว รอเขาขึ้นตอนแรกเขาขึ้นนะครับรอขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ฝึกต่อได้เลยนะครับ เนี่ย ห้าแดงนะครับตัวละ5แดงอายุดี ตัวนี้หน้าด่าง เดี๋ยวไปดูราคาถูกลงกว่านี้อีกมีนะครับ มีหลายตัวเลย มาดูของราคาเบาๆกันบ้างนะครับ เฉลยตัวนี้ต่อได้มาเมื่อวานนะครับที่คลองใหม่นะครับ นี่ลายสวยๆเลยนะครับตัวนี้ หูดีครับตัวนี้ตีอะไรมาแล้วก็ ลงข้างล่างแล้วก็ คูสักพักหนึ่งนะครับผมถ่ายคลิปไว้ไม่ทันนะครับ แล้วก็บินมาเหยียบเลยนี่ลายสวยๆนะครับนกนิ่งๆนะครับ ดูแข้งดูขาเอาแล้วกันครับ ดูลวดดูลายเอา สีนวลๆเลี้ยงง่ายครับนกแบบนี้ ตัวนี้ที่ลำพญานะครับ ต่อได้ รอบที่แล้วนะครับตัวนี้เจ้าหางยาวนะครับยังอยู่ ผมแบ่งตัวละ2ใบแดงนะครับ นกนิ่งนะครับนิ่งดี นกสายข้าวเปลือก นี่เลยครับ เจ้าหางยาวนะครับยังอยู่2แดง ตัวนี้เจ้าของไม้ก็2แดงนะครับราคาถูกๆก็มี นะครับ นกยังหนุ่มนะครับนกยังหนุ่มนกเพิ่งขึ้นใหม่ นี่นะครับปีก หางยาวนะครับ แบบนี้เลยครับ2แดง เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกนะครับเดี๋ยวมีอีก มาดูคู่สุดท้ายนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้แบ่งนะครับตัวนี้ผม ตอนแรก ได้มานะครับโอ้คารมจัดนะครับเสียงดีเสียงในป่านี่กังวานเลยครับ แต่มีตำหนินะครับมีนิ้วกลางด้านซ้ายนะครับ ไม่มีเล็บนะครับ ตอนแรกผมก็จะปล่อยนะครับก็ ลองเลี้ยงดูสักตัวหนึ่งครับ เห็นเขานิ่งนะครับนิ่งดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็ขันโยน ทุกวันนะครับทั้งวันเลยนะครับตัวนี้ ปากเบานะครับ อายุกงเดือนเศษๆนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ไม่ได้แบ่งนะครับ มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ ผมเห็นนะครับ ขี้ก้อนใหญ่ดีครับตัวนี้ สายข้าวเปลือกนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นกุกแกม2นะครับ เห็นลวดลายใช้ได้นะครับก็เลยลองชำไว้ เผื่ออาจารย์ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ ถูกที่สุดในวันนี้ครับวันนี้ตัวนี้1แดงนะครับ มีหลายราคานะครับ ขันโยนแล้วนะครับตัวนี้ แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้แบ่งนะครับแบ่งไม่ได้นะครับเพราะเป็นนกไม่สมบูรณ์นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ราคาถูกสุดในวันนี้ครับ1ใบแดง ใครสนใจ นะครับ โทรมาครับ 065-532-2280 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากนะครับ ติดตามช่องบอยนกเขาใหญ่นะครับ ถ้าเกิดนกต่อที่ผมเปิดแบ่งไป นะครับราคาสูงเกินไปก็ ท่านที่พร้อมก็ ท่านที่ไหวก็สามารถปิดได้นะครับหรือ ที่บอกว่าแพงก็ไม่เป็นไรนะครับไว้ดูคลิปต่อไปนะครับ มีทั้งราคาแพงราคาถูก ตามนี้ครับ สวัสดีครับ